พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึง เมื่อครารับศีลล้างนั้น ครั้นชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักเมื่อเราเรียกหาพระเจ้าพระองค์ก็จะทรงช่วยเหลือ เมื่อนางสุสานาถูกกล่าวหาว่าได้ประพฤติผิดทางศีลธรรม ที่ทำให้ต้องโทษถึงชีวิต นางได้ร้องตะโกนดังสุดเสียงวอนขอการช่วยเหลือจากพระเจ้า กิริยาเช่นนี้สะท้อนถึงความรู้สึกที่มาจากหัวใจลึกๆและประกาศยืนยันถึงความจริงอย่างจริงใจ นางเปล่งเสียงร้องออกมาด้วยความซื่อตรงต่อมโนธรรมของตน และไม่ยอมรับต่อความไม่ถูกต้อง นางไม่สนใจว่ามนุษย์จะได้ยินหรือไม่ เพราะนางแน่ใจว่าเสียงนี้จะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับพระเจ้า และก็เป็นความจริงเมื่อพระเจ้าทรงดลใจดาเนียลให้แสดงตัวเพื่อช่วยนาง พระวาจานี้แสดงถึงพระจิตเจ้าที่ทรงประทับอยู่ในตัวดาเนียล ที่ไม่ใช่เพิ่งมาเริ่ม แต่พระองค์ทรงทำงานอยู่ก่อนแล้ว และโอกาสนี้ก็เป็นเวลาที่จะทรงเป็นพลังผลักดันให้ดาเนียลต้องทำหน้าที่ช่วยนางสุสานา ดาเนียลจึงได้ทำหน้าที่อย่างกล้าหาญ และใช้วาจาอย่างองอาจ ไม่เกรงกลัวที่จะตำหนิคนทั้งหลายว่าโง่เขลา ดาเนียลใช้วิธีการแยกพยานออกจากกัน และตั้งคำถามเดียวกันกับทั้งคู่ คำตอบที่ต่างกันของเขาทั้งสอง จึงทำให้รู้ว่าพวกเขาโกหก การพิจารณาคดีของดาเนียลทำให้คนทั้งหลายได้ถวายพระพรพระเจ้า และเห็นว่าพระองค์ทรงช่วยผู้วางใจให้รอด ส่วนผู้ที่ทำความชั่วต้องพินาศ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพระวาจาวันนี้ ทำให้เราต้องสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า ที่ทรงช่วยนางสุสานาให้รอดพ้นจากการถูกประหาร เราต้องยกย่องและเลียนแบบชีวิตของนางสุสานา ที่ไม่ยอมทำผิดศีลธรรม ไม่ว่าจะมีใครเห็นหรือไม่ เพราะชีวิตเช่นนี้คือชีวิตที่พระเจ้าทรงพอพระทัย วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอพระเจ้าทรงช่วยเราให้ดำเนินชีวิตที่ดีงาม มีความซื่อสัตย์ตามแนวทางของพระองค์ เพื่อเราจะได้มีชีวิตที่สะอาดและทำสิ่งต่างๆให้เกิดผลด้วยใจบริสุทธิ์
ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น หันชีวาหันมาพึ่งบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด